บ้านต่อไปเป็นบ้านไผ่คำตำบลหนองใหญ่
บ้านบ้านคุยมีบ่ครับอยู่ข้างล่าง บ้านคุยมาบ่ บ้านคุยตำบลสามขาบ้านคุยบ้านโนนสมบูรณ์ คิวต่อปากบ้านไผ่คำนะครับมีบ่เนาะ มีบ่กันบ่มี ต่อจากนี้เป็นบ้าน บ้านบัว บ้านบัวหมู่เจ็ดคำนาดีหมู่เจ็ดหมู่สิบสามมีบ่ ไปกินใส่กินบ้านเพิ่นเพิ่นบอก ครับเปล่ากินเด้อบ้านบัวเอ้ย บ้านคำจายังขาลักอยู่ แสดงว่าบ้าน บ้านคุยบ้านโนนสมบูรณ์บ่มีแม่นบ่ครับ คิวต่อไปเป็นบ้านบัวเลยนะครับถ้าบ้านคุยบ่มามีบ่มื้อเช้าว่าจะมาบ่ บ้านคุย อ๋อครับแสดงว่าทีมสารพัดเป็นบ่มา ครับครับมันแสดงว่าออก แล้วบ้านบัวจากบ้านบัวจะเป็นบ้าน จากบ้านบัวแล้วจะเป็นบ้านหนองบัวทองนะครับ บ้านน้อง น้องทับพวกว่ากินข้าวแรงสักก่อน กินแรงน้ำกัน ลองแรงกินแรงเลย มันใกล้มันใกล้ ผู้ใดโมงามมันเอาไว้ซ่อมรถโดนเบิ่งรถโดน ครับถ้าพร้อมกันเลยครับ ครับ เอาทีมเก่งๆไปเลยให้คนไปดับฟังครับเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และทุกท่านที่มาร่วมงานวันธรรมสวนะในวันนี้ พวกดิฉันสรภัญญะบ้านไผ่คำจะมาขับบทกลอนสรภัญญะ มีทั้งหมดสองบทกลอนขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ เกิดมา แก้วตายาใจ แม้นมีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดน้อเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่ เป็นผู้เป็นคน มีความสุขล้นมียศศักดินา พ่อแม่คอ อนุโมทนา คอยเมตตาให้ลูกหลายยามจน ก่อนตายมาลายชีวิต ท่านให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน
สวัสดีครับปู่วัด
นี่แหละนะบุพการีตน ในสากลหาเทียบเท่าเรามี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเรา เป็นลูกเป็นเต้าอย่าปลาบปลื้มลืมตน ทั้งเศรษฐีหรือผู้ดีมีจน น้อมกมลปรนนิบัติพัดวี กตัญญูกตเวที อันเครื่องหมายนี้ตีค่าราคาคน ปราชญ์โบราณสรรเสริญแยบยล ให้เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ ทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพอภิวันยนายพร้อม พนอใจให้แสนสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการไหว้ชน เล่งสร้างกุศลฝากผลบุญส่งไป กุศลทานเหมือนน้ำยานกลไกไหล เลื่อนไปหนุนเนื่องเมืองสวรรค์
เสียแต่เสาหลักหนึ่งบังเนาะ
สิบนิ้วยกชูเกศ
คันบ่มีเสาหลัก งาม
ถึงไม้ กราบลงองค์พระศา
คืนยัง คืนเรา
สดา
ขึ้นแล้วค่ะที่แรกเลยเจ้าค่ะ
โอ
พร้อมกับ้ลา
อย่าลืมเขาไปกดเบิ่งเด้อ
องค์พระธรรม
เขาไปกดเบิ่งช่อง YouTube พ่อใหญ่แหมบ
พระ ส
พ่อใหญ่หยังเกาะ
งฆ์ที่คงอยู่
พ่อใหญ่แหมบ
อันใน YouTube แม่นบ่
ทั้งหลวงปู่
ครับ
หลวงพ่อ
พิมพ์เลยแม่นบ่
แม่นครับ
หลวงตา
พ่อใหญ่แหนบ
แม่น
โอเค
ใส่เสื้อแดงๆเขาไปเบิ่งโลดสิ
กราบลงก้มขอ
โอ้ยเสียดายข่อยเจ้าบ่ทันได้มาบ่ค่อยขึ้น
ขมา พร้อมกับล
แม่นบ่
แม่นข่อยขึ้นที่
า
อ๋อ
แรกเลย
ทุกทุกองค์
ผมได้ถ่ายช่วง
หลวงพี
สิบเอ็ดโมงกว่า
่และเณรน้อยพวก
อ่าเดี๋ยวติดตามข่อยเข้า YouTube ประจำ
ๆโอ้
ข้าน้อย
นั่นล่ะฝากเขา
เข้าฟัง
จะขอ
ไปเบิ่ง
พระ
กราบลา
เข้าฟังพระ
โอ้
เทศน์แหน่เขา
กราบลง ก้มกราบวันทา
อันนี้อันเขาเจ้าน้ำท่วมไหมเขาก็ตามนี่กดไลค์
พร้อมกับล
ครับ
ผมเอาซอยหยังบ่ได้ก็กดไลค์ให้เดี๋ยวเขาสิกดไลค์ให้
าทุกคน
ครับอันนี้
กดแชร์ให้
กราบลาครบสามหน
ครับอันนี้เขาไปเบิ่งก็สิเห็นบ้านนั้นบ้านนี้ก็ต้องไปไล่
เออเออ
ขอทุก
เบิ่ง
จ้าจ้า
คนจงมีชัย
เดี๋ยวสิสิสิแชร์ให้ดอกจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แชร์ให้
ผู้ไป
ยายยาย ยายเข้ายูทูบประจำ
และผู้อยู
โอ
แต่ว่าเน็ต่นั่น
้
ลาคุณปู่คุณ
ใช้แต่เน็ตบ้าน
<laughs>
ย่าคุณยาย
อันนี้เฮียนนั่นน่ะไอ้นี่ประจำ
โอ้ โอ้ขึ้นก่อน
คุณ
เข้า
หมู่
ลุง
เป็นอยู่
ว่าติขึ้นก่อน
และคุณ
แม่น
หมู่โอ
ป้า
้
ทั้งเอาอาพี่น้องทุกคน ลูกหลานเพื่อนสนิททุกชีวิตจะขอกราบลา
พ่อใหญ่แสงเพิ่นบอก
มาสวยผมว่าสิมาแต่เช้าๆแล้วผมี่มาค่านั่นค่านี่
และเป็นท สุขนิราเสนียดจันไร
เออ
เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์
พรใดอันประเสริฐจงบังเกิ
ครับผมพ่อใหญ่แหม พ่อใหญ่แหมไล่หาเอา
ดแก่พวกเราเถิดจ
ผมใส่เสื้อแดงๆ
ง
เป็นโปรไฟล์
บัง
แต่เก่า
เสื้อแดง
เกิดแก่พวกเราเถิ
คันเฮาอั่นอยาก อยากเบิ่งหยังมันก็
ด
เฮาพิมพ์เข้าไปมันก็ขึ้นอยู่ดอกขึ้นอยู่ คืออย่างเฮาอยากเบิ่งอั่นประเทศนั้นประเทศนี้เฮาอยากเบิ่ง เฮาก็พิมพ์เข้าไปเนาะแต่ตั้งแต่เฮาอยากเบิ่งว่า
แม่ ครับ
อั่น จักรวาลและกาแล็กซีจั่งซี้ก็ยังพิมพ์เข้าไปมันยังขึ้นให้เฮาเบิ่ง
แม่นมันมันมีเบิดแล้วล่ะเออครับ
แม่น อันนั้นเดี๋ยวข้อยสิเข้าเบิ่งเจ้าประจำเด้อบัดนี้
ครับ ครับขอบคุณ
เดี๋ยวสิกดติดตาม
กดติดตามให้เด้อครับครับ
เด้อ อุ้ยบ่รู้จักเที่
เดี๋ยวผมถ่ายนั่นถ่ายนี่
บ้านบัว
ยมันก็
บ้านบัวเพิ่นกินข้าวอยู่ <laughs> เออเพิ่นยังบ่ทันได้อิ่ม
แต่ว่าเวลาเบิ่งมันก็บ่หลายเพราะยายเฮ็ดงานยายก็มา อันนี้เบิ่งคันรู้จักจั่งซี้เราก็
เออ
เจาะจงเข้าไปแม่นบ่เราก็สิได้
เออ ครับ ครับแม่นครับ
แม่น
เอาน้องกับครัวบ่ครับ เออเป็นจังได เออเพิ่นกินข้าวอยู่เพิ่นกินข้าวเพิ่นได้อิ่มเออกินให้มันอิ่มๆเด้อพี่น้องเออ <laughs> กินให้มันอิ่มๆจังมาร้องมันจังบ่เมียท้อง เออครับก็บ่ไกลดอกพี่น้องเออ ใกล้ๆใกล้นึงดอกเออบ่